องค์พระทีนึงเป็นหมื่นๆเนี่ยก็ทำได้ ความรู้สึกเสียดายไม่มีเลยมีแต่ความปลื้มปิติในใจ ไม่ได้ต้องการให้ใครประกาศชื่อเลยด้วยเนี่ย องค์พระจารึกชื่อเราไปเป็นสถานที่เจดีย์ เราทำเสร็จปุ๊บอธิษฐานเสร็จก็ปลื้มใจแล้วขนาดอยู่ญี่ปุ่นยังไม่ได้มาถึงเจดีย์เลยนะเห็นแต่ในรูปนะ ยังทำแล้วยังปลื้มใจ เพราะเกิดศรัทธาซะแล้ว พอศรัทธาเกิดเนี่ยอย่างอื่นจะตามมาอารมณ์จะนั่งสมาธิก็มีอารมณ์จะรักษาศีลก็มี ถ้าไม่มีศรัทธาให้นั่งนาทีเดียวก็ยุกก็ยิกก็ยุกก็ยิกไม่ไหวแล้ว แต่พอมีศรัทธาปั๊บเนี่ยคราวนี้แล้วก็ถึงไหนถึงกัน ให้นั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็สู้ไปนั่งสมาธิเจ็ดวันสู้ มีโอกาสได้มาสร้างบุญร่วมกันดีใจมาก อยู่ต่างประเทศงานมันยุ่งนะ ไม่เหมือนอยู่บ้านเราภาษาก็คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ภาระทุกอย่างมันรัดตัวเข้ามา เออ บางทีจะนั่งสมาธิลางานมานั่งเจ็ดวัน เจ้าของบริษัทก็ไม่ให้ลาหรอก เขาไม่รู้แบบบ้านเราธรรมเนียมลาแบบนี้ก็ไม่มี อาศัยจังหวะศุกร์เสาร์อาทิตย์ บางทีก็เย็นวันศุกร์ก็ออกเดินทางไปหา ที่พักใกล้ๆภูเขา แล้วก็พระอาจารย์ก็นำโยมเนี่ยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบคนสวดมนต์นั่งสมาธิกัน วันศุกร์ออกเดินทางตอนเย็นกว่าจะไปถึงก็สองสามทุ่ม อาบน้ำท่าเสร็จปั๊บก็สวดมนต์กันหน่อยเดียวก็พัก แล้ววันเสาร์ได้เต็มวันวันหนึ่ง วันอาทิตย์บ่ายกลับแล้ว ได้เวลาจริงวันสองวันเองก็ยังดีอกดีใจแล้วก็ชื่นใจกันมากปีนึงให้ได้ไปอย่างนี้สักครั้งสองครั้งก็ชื่นใจเนี่ย นั่นคือ ญาติโยมในต่างแดนนะจ๊ะแต่ละคนทุ่มเทแล้วก็รักพระพุทธศาสนามากๆไม่แพ้พวกเราในประเทศไทยเลย เรียกว่าใจเนี่ยดวงเดียวกันเลย ถ้าช่วงไหนมีหยุดติดต่อกันเช่นวันศุกร์เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะ วันหยุดแถมขึ้นมาอีกวันนึงเนี่ยได้ไปนั่งสมาธิสามวันจะดีใจมากโอ้อารมณ์มันต่อเนื่อง นี่ถ้าเกิดได้มาสิบสี่วันอย่างนี้เหรอ อือต้องบอกว่าเป็นเวลาทองของชีวิตจริงๆเลยเนี่ย มีโยมบางท่านนะ บ้านอยู่ไกลจากวัดไป นั่งรถไฟชั่วโมงนึงนะ อยู่คนละเมือง มาวัดเกือบทุกวันเลยมาถึงมาเลี้ยงพระแล้วก็ มาทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิหน่อยเย็นๆก็กลับไปดูแลร้านร้านขายของเนี่ย มาได้เกือบทุกวันชื่นใจเอ๊ะรู้สึกจะเห็นนั่งอยู่แถวนี้ด้วยนะเนี่ย ก็ มีภาพดีๆเกิดขึ้นมามากมายเพราะ มีศรัทธาเป็นตัวนำ เมื่อศรัทธาเป็นตัวนำเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอารมณ์จะทำความดีความตั้งใจมุ่งมั่นทำความดีถึงจะเกิดขึ้นมา ศรัทธาคือความเชื่อมั่น เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั่นเอง ถ้าไปเชื่อพวกทดถอหมอดูทั้งหลายหมอเสน่ห์ไสยเวทนะอันนี้ไม่เรียกว่าศรัทธาเลยนะเขาเรียกว่างมงาย เพราะว่าไม่มีเหตุผล จะเรียกว่าศรัทธาเมื่อเป็นความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ท่องไว้สามอย่าง นอกเหนือจากสามอย่างนี้ไม่เอา วัวห้าขาควรจะไปไหว้ไหม ต้นกล้วยแปลกๆประหลาดๆไปไหว้ไหม ไม่เอางูสองหัวเอาไหว้ไหม งูพิการไปไหว้ก็เสียคนเลยนี่ใช่ไหมเอ้ยไหว้ได้ยังไงเนี่ย พระพิฆเนศเสวลึงควรจะไปไหว้ไหม ไม่ควรเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายควรไหว้ไหม ไม่ควร เราเป็นอุบาสิกาแก้วแล้วเราจะมีความเคารพศรัทธาในพระรัตนตรัยเท่านั้น คือพระพุทธเจ้าและสิ่งที่เนื่องด้วยพระพุทธเจ้า พระธรรม และสิ่งที่เนื่องด้วยพระธรรมเช่นหนังสือธรรมะพระไตรปิฎกอย่างนี้เป็นต้นเราให้ความเคารพสิ่งที่เนื่องด้วยพระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งที่เนื่องด้วยพระสงฆ์เนี่ย เราให้ความเคารพเฉพาะพระรัตนตรัยและสิ่งที่เนื่องด้วยพระรัตนตรัย แล้วก็สมภูมิอุบาสิกาแก้วเลย ข้อที่สองเจริญด้วยศีล คือต้องมีศีล เอาอย่างน้อยศีลห้าเนี่ย วันพระหรือวันเกิดเราใครเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเอาวันเกิดของเราก็ได้ รักษาศีลแปดเลย เราเป็นอุบาสิกาแก้วเรียงศีลแปดได้กลับไปบ้านถ้าเราเอาศีลห้าอย่างเดียวบางจังหวะเกิดใจตกเดี๋ยวจะไปผิดศีลเข้า งั้นเรายกใจเราให้สูงขึ้น นอกจากศีลห้าเป็นพื้นแล้ว ยังขยับมาเป็นศีลแปดเป็นระยะด้วย พอใจเราเข้มแข็งถึงศีลแปดได้ ถึงตอนจะล่วงลงมาอย่างน้อยก็ยังค้ำอยู่ที่ศีลห้ายังเอาตัวรอดได้ เพราะถ้าเกิดหลุดศีลห้าเมื่อไหร่อันตราย เราพอทราบแล้วนี่ใช่ไหมจ๊ะเมื่อวานก็ให้ดูหน่อยนึงแล้ว ผิดศีลข้อหนึ่งถ้าไม่มีบุญช่วยไปไหนเอ่ย มหานรกขุมหนึ่ง น่ากลัว ผิดศีลข้อสอง ก็ไปมหานรกขุมสอง ผิดศีลข้อสามก็ไปมหานรกขุมสามเรียงไปเลยเนี่ย อันตราย เพราะฉะนั้นต้องมีศีลเป็นเกราะแก้วคุ้มครองผองภัยให้กับเรา เอาศีลห้าเนี่ยเป็นพื้นรายละเอียดพระอาจารย์ได้มีการเทศเรื่องศีลไว้แล้วจะไม่พูดซ้ำในที่นี้ ข้อที่สามคือเจริญด้วยสุตะ ความรู้ ความรู้ในที่นี้เราเน้นที่ความรู้ธรรมะ คือรู้แล้วว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล รู้แล้วว่า เราเกิดมาจากไหน เกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน ความรู้สามข้อนี้เนี่ยสำคัญเกิดมาจากไหนเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน คำว่าตายแล้วจะไปไหนจะโยงไปถึง คำตอบสุดท้ายว่าเป้าหมายสุดท้ายของชีวิตเราคือที่ใด นี่คือความรู้พื้นฐานชีวิตมนุษย์เลย ถ้าเราเดินไปบนถนนนะ เห็นมีคนเดินโตเตอยู่คนหนึ่งเราถามคุณคุณคุณมาจากไหน เขาบอกเราว่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วคุณมาเดินทำอะไรอยู่เนี่ยเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกัน แล้วคุณกำลังจะไปไหนบอกไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาเดินก็เดินตามเขา เรารู้สึกคนนี้เป็นไงจ๊ะ แปลกไหม แล้วถ้าเกิดเขาเดินตกเหวล่ะก็ตกเหวด้วยกัน ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกเลย แต่เราเคยคิดไหมว่าชีวิตคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถามว่าเขาเกิดมาจากไหนไม่รู้ เกิดมาทำไม ไม่รู้อีก ก็เห็นคนอื่นเขา เด็กๆเขาโตมาเขาก็เรียนหนังสือจะได้มีความรู้ทำงานเราก็เรียนมั่ง เห็นเขาว่าอะไรดีก็เรียนตามเขา จบแล้วก็ทำงาน พอตั้งหลักได้ก็มีครอบครัว มีลูกก็เลี้ยงลูกไป จนกระทั่งว่าหมดแรงแก่เฒ่าแล้วก็พักอยู่กับบ้าน แล้วก็ตายไป ถ้าชีวิตคนมีแค่นี้เลย เราดูนกดูกาสิเป็นไง เกิดมาก็พ่อนกแม่นกก็สอนให้มันเอาเหยื่อมาป้อนใช่ไหมจ๊ะโตหน่อยก็สอนให้บินพอบินเป็นหาอาหารกินเองเป็นมันก็แยกรังออกไป สักพักก็มี นางนก หรือว่าถ้าเป็นตัวเมียก็ไปหาตัวผู้มาอยู่ด้วย แล้วก็มีลูกมีเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสุดท้ายก็แก่เฒ่าตายไป ถ้าชีวิตคนมีแค่นี้นะ มันก็ไม่เห็นต่างกับนกกากาเลย แค่ดูมีสีสันมากกว่านิดหน่อยแต่จริงๆหลักๆก็เหมือนกัน แต่สำคัญคือคนเราเนี่ยเป็นโครงสร้างที่พร้อมในการทำความดีที่สุด สามารถปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมะภายในได้ เพราะฉะนั้นคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์คือ รู้ว่าเราเกิดมาสร้างบารมี ถ้าถามว่ามาจากไหนเหรอ แม้เราเองนั่งสมาธิไม่เห็นอุบาสิกาแก้วทุกคนให้ตอบด้วยความมั่นใจได้ว่าเรามาจาก ดุสิตบุรี จะตอบด้วยความมั่นใจแค่ไหนให้ดูวัดปฏิบัติของเราเองถ้าคนไหนใจเดียวกับหลวงพ่อนะ คือหลวงพ่อเองท่านพูดอะไรบอกอะไรแล้วก็อยู่ในโอวาทของท่านไม่ดื้อไม่ออกนอกทาง ถ้าใจเดียวกับหลวงพ่อตัวนี้เป็นตัวบอกว่าแสดงว่าเรามาจากที่เดียวกับท่าน ก็คือมาจากดุสิตบุรีสวรรค์ชั้นสี่ชั้นนักสร้างบารมีเนี่ย แล้วอยู่ในวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ด้วยเป็นเขตที่สว่างไสวที่สุดเลยเนี่ย เกิดมาทำไม มาสร้างบารมี ตายแล้วจะไปไหนไปไหนจ๊ะ อ่านี่เราตอบด้วยความมั่นใจได้มาจากไหนบางคนบอกเอ๊ยยังไม่ค่อยชัวร์ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่แต่ถามว่าตายแล้วจะไปไหนเนี่ยอันนี้เราพอจะมั่นใจได้ว่าเราอยากไปที่ไหนใช่ไหมจ๊ะ อ่าเราหลวงพ่อไปไหนไปด้วยอ่ะกลับดุสิตบุรีมงคลพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ส่วนจะไปได้หรือเปล่าก็อยู่ที่ว่าใจเดียวกับท่านหรือเปล่า ถ้าว่าไงว่าตามกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่เดียวกัน ถ้าหลวงพ่อว่าหนึ่งเราไปอีกทางเป็นไงจ๊ะจะเจอกันไหม มันก็ทางใครทางมันตัวใครตัวมันละเนอก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าดุสิตบุรีคือที่พักระหว่างทางแต่เป้าหมายสุดท้ายเราเองก็คือ ที่สุดแห่งธรรม หรือสัตว์ขนสัตว์ไปให้หมดเลยขนไปให้หมดทั้งโลกทั้งจักรวาลอนันตจักรวาลเลยเอาให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยกัน นั่นคือมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เราก็สร้างบารมี ติดตามตามติดพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปด้วยกัน นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาวงจรชีวิตที่สำคัญ เรารู้ตรงนี้นะรู้ว่า คนเราไม่ได้เกิดแล้วก็ตายชาติเดียวมันต้องเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ จะเกิดแล้วดีไม่ดีอยู่ที่บุญบาปที่สร้างไว้ใครสร้างบุญไว้เยอะเกิดมาก็สบาย ใครสร้างบาปไว้เยอะเกิดมาก็ลำบากพิการมั่งครอบครัวยากจนมีปัญหาเยอะแยะอุปสรรคชีวิตมากมาย มันอยู่ที่บุญไม่ใช่ฟลุกนะ ทำไมคนสองคนเกิดมาคนหนึ่งเกิดตระกูลสูงรูปร่างหน้าตาดีทำอะไรก็ลื่นตลอดสำเร็จสำเร็จสำเร็จง่ายๆอีกคนเกิดมามีปัญหาสารพัด ทำไมอ่ะ เผอิญฟลุกเหรอ อย่างที่บอกไปแล้วคำว่าฟลุกไม่มี ทุกอย่างมีที่มาที่ไปทั้งนั้น คือบุญบาปในตัวที่เราเคยสร้างเอาไว้ ต้องเข้าใจตรงนี้ รู้วงจรชีวิตพื้นฐานตรงนี้นี่แหละคือความรู้ที่สำคัญ เพราะเป็นความรู้ที่ทำให้เราเองเนี่ยเอาตัวรอดได้ รู้ความรู้ทางโลกไว้ทำมาหากินแต่ถ้าเกิดไม่รู้ความรู้ทางธรรมเลยเนี่ย ยังไม่แน่ว่าจะรอดหรือเปล่านะตายแล้วจะรอดอบายหรือเปล่าจะตกนรกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ แต่ถ้าเกิดรู้ทางโลกแค่พอประมาณแต่รู้ทางธรรมดีรู้บุญรู้บาป รู้ดีรู้ชั่วรู้การควรไม่ควรเรารอด สั่งผมบุญในตัวมากขึ้นตายแล้วไปสวรรค์ได้ หมวดที่สี่คือเจริญด้วยจาคะ คือรู้จักการเสียสละและบริจาคจาคะคล้ายๆทานนั่นเอง จะเป็นสละทรัพย์สินสิ่งของเป็นทานก็ตาม หรือว่าสละอารมณ์ที่ไม่ดีให้เป็นทานก็ตามอารมณ์โกรธต่างๆไม่เก็บไว้ในใจสละออกไปเลย สิ่งนี้ก็จะ เป็นอริยทรัพย์ติดตัวของเราเองไป บุญที่เราเองสั่งสมไว้ในพระพุทธศาสนาถูกเนื้อนาบุญเนี่ยอานิสงส์มหาศาล อย่างที่ยกตัวอย่างอินทกะเทพบุตรกับอังกุละเทพบุตรนั่นแหละ ทำบุญ ถ้าด้วยปริมาณของแล้วก็มันต่างกันเยอะอินทกะเทพบุตรตักบาตรข้าวทัพพีเดียวใช่ไหมอังกุละเทพบุตรเนี่ยโอ้โหเลี้ยงคนเป็นหมื่นปีเตาไฟหุงข้าวนี่ยาวสิบสองโยชน์หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลอ่ะ บุญยังสู้คนตักบาตรพระทัพพีเดียวไม่ได้เพราะถูกเนื้อนาบุญ เห็นเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาอยู่ในจังหวะอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์รู้จักสั่งสมบุญเป็นอริยทรัพย์ติดตัวเบื้องหน้า ถ้าหากมีใคร มากระซิบ บอกเรา ให้เรารู้ว่าเบอร์จะออกเบอร์ไหน ซื้อแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่หวยใต้ดินนะ เดี๋ยวก็มีบนดินอยู่นี้ก็ยังมีบนดินอยู่หรือเปล่าจ๊ะ มีไหม ไม่รู้เหมือนกันเอาสมมุติว่าซื้อลอตเตอรี่ก็แล้วกันสมมุตินะ นี่แค่สมมุติไม่ต้องไปซื้อจริงนะอย่างนี้สมมุติให้ฟัง คือเราซื้อเดี๋ยวนี้ใบกี่บาทมาดู สมัยก่อนนู่นหลวงพี่ยังเด็กๆเนี่ยใบละสิบบาทเดี๋ยวนี้เกินแล้ว คงจะหลายสิบบาทนะเอาซื้อลอตเตอรี่ตีสมมุติว่าลงทุนไปสิบบาทก็แล้วกัน เสร็จปั๊บ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สมมุติว่าได้สิบล้านซื้อสิบบาทได้สิบล้านคุ้มไหม เอ๊ะล้านเท่ามันก็น่าสนนะ ถ้ามีลอตเตอรี่เรียงให้เราซื้ออยู่ข้างหน้าเนี่ย ใบละสิบบาทสิบบาททุกใบที่ซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งสิบล้านหมดเลยซื้อสิบใบได้ร้อยล้าน ซื้อร้อยใบได้พันล้าน เราซื้อไหม คนเอาสิเรื่องอะไรไม่เอา ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกใบ